สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันหลังเกมนะครับฟุตบอลไทยลีกคู่คืนวันอาทิตย์คู่ในช่วงเวลาที่ 2 เวลา 1 ทุ่มนะครับเชียงรายยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอการท่าเรือไปด้วยสกอร์1-1นะครับโดยลูกแรกเป็นบิลโรซิมานะครับยิงครึ่งสนามเข้าไปอย่างสวยงามเลยนะครับก่อนที่การท่าเรือเนี่ยจะมาได้ลูกนิ่งเซฟไว้ในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทำให้แบ่งแต้มกันไปก็รายละเอียดในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลย11ตัวจริงในวันนี้นะครับฝั่งเชียงรายมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูสรานนท์อนุอินทร์คนหลัง3คนเดียโก้แลนดิสบรรพกิจพรามณี เวลโก้ฟิลิปวิชวิงแบ็กฝั่งซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยวิงแบ็กฝั่งขวามนตรีพรมสวัสดิ์กองกลาง2คนมีอธิคุณมีท้วมจับคู่กับยูยงฮยอนปีกซ้ายศิวกรเตียตระกูลปีกขวาเศรษฐเศรษฐ์สุวรรณเศรษฐ์ส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นบิลโรซิมานะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ full team ที่สุดที่เขาจะจัดได้ณเวลานี้นะครับแล้วก็มีแท็กติกพิเศษในเกมวันนี้ก็คือดันทางยูยงฮยอนนะครับกองหลังเนี่ยขึ้นมาเป็นกองกลางในเกมวันนี้นะครับก็ช่วยไล่บอลไปแล้วก็ถอดทางทักษนายใจหาญนะครับออกไป1คนนะครับส่วนทางฝั่งการท่าเรือมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูสมพรยศกองหลัง4คนมีฟันปูตอสจับคู่กับเฉลิมศักดิ์อักขีแบ็กซ้ายเควินดีรมรำแบ็กขวาสุพนันบุรีรัตน์กองกลาง2คนมีธนบุญเกษารัตน์จับคู่วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปีกซ้ายบดินทร์ผาลาปีกขวาปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ส่วนกองหน้า2คนเป็นฮามิลตันซัวเรสจับคู่กับบารอสทาเดลี่นะครับก็ถือว่าเป็น11ตัวจริงในยุคเกมแรกของโค้ชอ้นนะครับเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ถือว่าคนที่โดน drop ไปเนี่ยเป็นทางปกรณ์เปรมพักนะครับที่โดนปะ drop โดยแทนที่โดยปฐมพลนะครับที่ถือว่าเป็นศิษย์เก่าของทางโค้ชอ้นอยู่แล้วนะครับก็ได้โอกาสก่อนเลยในวันนี้ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็จะเป็นทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับที่กลับมามีชื่อเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคนที่ไม่มีชื่อหายไปวันนี้เนี่ยก็จะเป็นโนบุรุชิมุระนะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับในส่วนของ10นาทีแรกของเกมเนี่ยถือว่าเป็นเกมที่การท่าเรือเนี่ยมาทำได้ดีกว่านะครับโดยถือว่ามีโอกาสยิงที่อันตรายเนี่ยถึง2ครั้งเลยนะครับครั้งแรกเป็นนาทีที่9สุพนันได้ยิงไกลเข้าไปนะครับสรานนท์เนี่ยต้องออกแรงเซฟในจังหวะนี้เลยแล้วก็อีกหนึ่งครั้งเป็นนาทีที่11นะครับบดินทร์ผาลายิงบ้างคราวนี้สรานนท์ก็ถือว่าต้องเซฟอีกครั้งหนึ่งไปนะครับก็2เซฟติดกันเลยนะครับในช่วงเวลาเพียงแค่2นาทีห่างกันนะครับ ก็ถือว่าเกมของทางการท่าเรือเนี่ยก็เล่นขึงเกมบุกได้เรื่อยๆนะครับส่วนทางเชียงรายเนี่ยก็รับอย่างอดทนแล้วก็รอฉวยโอกาสจากจังหวะสวนกลับแล้วก็ฉวยโอกาสจังหวะต่างๆที่ถือว่าเรียกว่าเป็นจังหวะเล่ห์เหลี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ตามสไตล์เชียงรายไป แล้วก็ถือว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยกลับว่าทางท่าเรือที่กำลังบิวอัพขึ้นมาเนี่ยที่23นะครับจากเฉลิมศักดิ์อักขีเนี่ยมาพลาดเสียบอลกลางสนามเองนะครับแล้วกลายเป็นยูยงฮยอนนะครับกองกลางของทางเชียงรายเนี่ยมาดักบอลได้แล้วก็เป็นบิวนะครับที่รับช่วงต่อในบอลจังหวะนี้ไปแล้วก็เห็นทางสมพรเนี่ยออกมาไกลนะครับก็เลยลองยิงไกลเลยนะครับก็เป็นว่าบอลตรงกรอบแล้วก็เข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามเลยนะครับทำให้ทางเชียงรายเนี่ยออกนำก่อน 1-0 ในเกมวันนี้ไปนะครับแม้ว่ารูปเกมเนี่ยจะไม่ได้ดูดีกว่าทางการท่าเรือทักเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสยิงครั้งแรกในเกมวันนี้ของทางเชียงรายเลยนะครับเป็นประตูไปเลยแล้วก็ถือว่าพอทางท่าเรือเนี่ยโดนประตูลูกนี้ไปแล้วเนี่ยเกมก็ค่อนข้างที่จะช็อตแล้วก็รวนไปพอสมควรนะครับโดย ทางท่าเรือเนี่ยก็เริ่มเป็นมีจังหวะเริ่มลนแล้วก็ผิดพลาดกันเองนะครับอย่างในนาทีที่30เนี่ยเป็นจังหวะที่สมพรยศนะครับผู้รักษาประตูรับบอลหลุดมือนะครับแล้วก็ถือว่าทางบิลโรซิมาเนี่ยน่าเสียดายจังหวะนี้เนี่ยจับจังหวะได้ไม่ดีพอนะครับก็เลยอดยิงไปในจังหวะนี้เลยลงโทษทางท่าเรือเพิ่มไม่ได้นะครับทำให้ท่าเรือรอดไปในจังหวะนี้แล้วก็ถือว่าเกมเนี่ยเป็นอย่างนั้นจนจบครึ่งเลยนะครับท่าเรือในเกมก็ช็อตไปยาวๆจนจบครึ่งแรกเลยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างแกว่งเลยทีเดียวนะครับท่าเรือเล่นไปเล่นมาในเกมรุกก็ดูตันนะครับเพราะว่ามันเข้าทางเชียงรายนะครับเล่นตามสไตล์ที่พวกเขาถนัดจากการที่นำแล้วเนี่ยแล้วเกมรับพวกเขาเนี่ยก็ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะครับในยุคเชียงรายช่วงหลังมานะครับไม่ว่าจะเป็นยุคที่ถือว่าเงินถุงเงินถังหรือว่ายุคหลังๆที่จะเป็นการเน้นปั้นซะมากกว่านะครับก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับเกมรับก็แน่นเหมือนเดิมสุดท้ายนะครับเป็นว่าจบครึ่งแรกนะครับเป็นอันว่าเชียงรายเปิดบ้านนำการท่าเรือที่สกอร์1-0นะครับสำหรับเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับทางฝั่งการท่าเรือเนี่ยก็ยังดูจะทรงคล้ายๆกับช่วงที่ตอนโดนออกนำไปในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับก็คือเกมเนี่ยครองบอลได้จริงนะครับแต่การที่จะเจาะเข้าไปในแดนรับของทางเชียงรายเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะครับดูจะตันไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดจากทางด้านข้างเข้าไปหรือว่าการพยายามจะครองบอลแล้วก็เคาะเข้าไปนะครับเรียกได้ว่าดูจะทำได้ไม่ดีเลยมิหนำซ้ำนะครับทางฝั่งเชียงรายเนี่ยการขึ้นมาของเขาแต่ละครั้งเนี่ยเวลาสวนกลับมาดูจะมีประสิทธิภาพแล้วก็อันตรายมากกว่านะครับอย่างจังหวะในนาทีที่58เนี่ยเป็นจังหวะที่น่าสนใจมากนะครับเศรษฐศิษย์เนี่ยมีโอกาสยิงนะครับหลุดเสาไปนิดเดียวนะครับจากการสวนกลับขึ้นมาก็เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่เชียงรายเนี่ยน่าจะน็อกทางท่าเรือได้มากที่สุดนะครับในจังหวะตรงนี้ก็เรียกได้ว่าพอเกมผ่านไป1ชั่วโมงเนี่ยก็ทั้ง2ทีมมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นทางท่าเรือชุดแรกเป็นปกรณ์ลงมาแทนปฐมพลนะครับก็ถือว่าปกรณ์ลงมาเนี่ยก็ดูดีขึ้นนะครับในจังหวะการเปิดจากทางด้านข้างที่ซึ่งถือเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวแล้วก็ทีมการท่าเรืออยู่แล้วนะครับเนื่องจากมีตัวเป้าอย่างแฮมิลตันแล้วก็บาร์รอสส่วนทางเชียงรายในชุดแรกพวกเขาเป็นสนุกรานกับทักษนายลงมาแทนสุริยาแล้วก็ศิวกรนะครับก็ปรับแผนเป็น 3-5-2 นะครับก็ในการเอาทักษนายลงมาเนี่ยก็แพ็คตรงกลางให้แน่นหนามากขึ้นจากตอนแรกที่เป็น 3-4-3 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเพื่อเป็นเกมรับส่วนใหญ่นะครับเชียงรายพอเล่นไปในชุดที่2ในการเปลี่ยนตัวนะครับท่าเรือก็ตามตำแหน่งชานุกูลแทนวรชิตแล้วก็ธีรศักดิ์แทนบารอสนะครับก็ถือส่วนทางฝั่งเชียงรายเนี่ยจอนาตาแวซูราลงมาแทนเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับเรียกได้ว่าเป็นกองกลาง6ตัวเลยก็ว่าได้นะครับในช่วงการเปลี่ยนตัวชุดนี้ของเชียงรายเวลาปรับแผนลงมาแล้วเนี่ย ซึ่งถือว่าพอเปลี่ยนตัวชุดนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าทางท่าเรือเนี่ยเกมดูจากที่จะไม่มีอะไรนะครับก็กลายเป็นว่ามาปลดล็อกได้จากลูกนิ่งนะครับปกรณ์เตะมุมแล้วก็เป็นฟานปูตอสนะครับที่โขกเข้าไปก็เรียกได้ว่าเกมจากตื้อๆตันๆมาได้ลูกนิ่งช่วยไว้นะครับทำให้ตีเสมอสำเร็จ1-1นะครับ ก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยทางฝั่งการท่าเรือเนี่ยมีสิ่งที่ถือว่าโชคร้ายไปอีกหนึ่งอย่างก็คือเฉลิมศักดิ์อักขีนะครับมีอาการบาดเจ็บไปในช่วงประมาณนาทีที่82นะครับทำให้ต้องส่งทางชาลีคลับเนี่ยลงมาแทนก็ถือว่าในช่วงท้ายเกมนะครับพอหลังจากเปลี่ยนตรงนี้ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสอีก2ครั้งที่น่าสนใจนะครับก็มีท่าเรือ1ครั้งปกรณ์เปิดมาให้กับชานุกูลการินนะครับเติมขึ้นมาโขกแต่ก็บอลข้ามคานออกไปนิดเดียวจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นเชียงรายที่เกือบจะน็อกทางฝั่งการท่าเรือได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ คราวนี้เป็นบิลนะครับที่ถือว่ามีโอกาสได้ยิงครึ่งสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าจังหวะนี้เนี่ยว้าวกันทั้งสนามนะครับเกือบเข้าเรียกได้ว่าสมพรยศเนี่ยปัดไว้ปลายมือจริงๆนะครับเกือบที่จะเพลี่ยงพล้ำกับการยิงโดนยิงครึ่งสนามไป2ครั้งเลยสำหรับสมพรในวันนี้แต่จังหวะนี้รอดไปนะครับแล้วก็ถือว่าจนจบเกมนะครับก็กลายเป็นว่าทั้ง2ทีมเนี่ยทำอะไรเพิ่มเติมกันไม่ได้นะครับเป็นอันว่าเชียงรายเปิดบ้านเสมอการท่าเรือในวันนี้ไปด้วยสกอร์1-1นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้จากเกมวันนี้นะครับเริ่มที่ฝั่งเชียงรายเจ้าบ้านในวันนี้กันก่อนก็ถือว่าเป็นเกมที่สิงห์เชียงรายเนี่ยก็เล่นได้ตามสิ่งที่พวกเขาถนัดเลยนะครับก็คือการออกนำก่อนแล้วก็ถือว่ามาเล่นเกมรับรออย่างอดทนแล้วก็ถือว่าสวนกลับเท่าที่จำเป็นนะครับก็ถือว่าเกือบจะทำได้ดีแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าช่วงเปลี่ยนตัวเนี่ยเป็นการที่สมาธิเนี่ยเสียไปนิดเดียวนะครับแล้วมาเสียจากลูกเตะมุมในจังหวะตรงนี้ไปก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เชียงรายพลาดไปจุดเดียวจริงๆในวันนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นวันที่พวกเขาทำได้ดีแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่จบที่3แต้มไปสำหรับพวกเขานะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยน่าสนใจสำหรับเชียงรายนะครับเพราะว่าโปรแกรมหลังจากนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับว่าแล้วก็หลังจากนี้เขาจะเก็บคะแนนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเก็บได้มากๆเนี่ยจากการที่หัวตารางในปีนี้เนี่ยที่ค่อนข้างจะสะดุดกันเยอะนะครับก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันนะครับถ้าสมมติมีการเก็บแต้มได้รัวๆเนี่ยก็ต้องมาดูกันยาวๆนะครับสำหรับเชียงรายว่าจะเป็นอย่างไรในฤดูกาลนี้ส่วนทางฝั่งการท่าเรือกันบ้างนะครับก็ถือว่าเกมวันนี้เนี่ยพวกเขาก็เป็นเกมแรกภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะครับก็ถือว่าเกมเนี่ยลักษณะวิธีการเล่นเนี่ยดูจะคึกคักแค่ในช่วงแรกนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ดูจะเป็นท่าเรืออีรอบเดิมๆนะครับที่ดูจะเป็นบอลที่ดูจะเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับก็ดูจะเป็นสิ่งที่ต้องปรับกันต่อไปนะครับเกมแรกก็ถือว่าได้ผลเสมอกลับมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ก็สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือบอลท่าเรือเนี่ยพอเปลี่ยนโค้ชใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ในหลายๆคนนะครับก็คือเล่นแล้วในช่วงต้นเนี่ยดูคึกคักแต่พอเล่นไปแล้วก็เหมือนกับเป็นในรอบเดิมนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าลูปเดิมหรือไม่นะครับแต่ก็ถือว่าก็อยากให้เป็นทางด้านแง่บวกนะครับของทางโค้ชอ้นก็อยากให้กำลังใจเหมือนกันนะครับกับทางโค้ชไทยที่ถือว่าได้รับโอกาสอีกหนึ่งคนนะครับที่ถือว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเป็นขาขึ้นของเขาเลยก็ว่าได้ถ้าสำเร็จการท่าเรือนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยโปรแกรมก็ยากด้วยโค้ชอ้นจะพาทีมไปได้ไปในทิศทางไหนนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยหลังเกมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องต้นกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ